ของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับ มาในหัวข้อ จงทำพันธกิจที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จนะในพระธรรมกิจการบทที่ 20 ข้อที่ 1 ถึง 38 นะครับ พี่น้องครับเมื่อเราอ่านพระคำของพระเจ้าเราต้องเอามาคิดนะอ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยน อ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับทุกครั้งที่เราอ่าน เราต้องตั้งคำถามว่า พระคำของพระเจ้าที่เราอ่านมี อะไรเกิดขึ้นมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นและมี บุคคลในเหตุการณ์เนี่ยมีใครบ้างแล้วก็ชีวิตของเขาให้เราได้เห็นแบบอย่าง ได้ มีอะไรบ้างที่เป็นที่ประทับใจเป็นพิเศษของเรานะครับแล้วก็ มีคำสอนอะไรแล้วก็เราจะเลียนแบบทำตามหรือเราจะเชื่อฟังพระคำของพระเจ้าตอนที่เราอ่านเนี่ยอย่างไรนะเราจะต้องตั้งคำถามตรงนี้แล้วก็อ่านไปแล้วก็ค้นหาไปนะครับเรามาดูแผนที่กัน สักเล็กน้อยนะครับ ทบทวนนะนี่คือการเดินทางของจันเปาโล ครั้งที่3นะครับ นะมาดูแผนที่ที่อยู่ในพื้นที่ขอไปอยู่ในบทที่20นะครับ ใน บทที่20นะ เนื่องจาก บทที่19มีการจลาจลที่เมืองเอเฟซัสนะครับการจลาจลในเมืองเอเฟซัสผลักดันให้จันเปาโลเนี่ยนะไปที่เมืองโตรอัส จากนั้นก็ผ่านมาซิโดเนียไปถึงอาคายา ในอาคายาเปาโลก็ จากอาคายาก็ไปที่โครินธ์นะเพื่อจัดการแก้ไขปัญหาเปาโลวางแผนที่จะลงเรือ จากที่นั่นนะตรงไปอันทิโอกที่ซีเรียก็คือมา อย่างคริสตจักรที่ส่งมานะครับแต่ว่า มีการวางแผนนะของพวกยิวที่จะเอาชีวิตของเปาโลดังนั้นเนี่ยเปาโลจึงย้อนกลับมาทางเดิมนะผ่านมาซิโดเนีย นะครับนะเดี๋ยวแผนที่อีกอันหนึ่งนะ เปาโล นะ เดินทาง นะมาทางมาซิโดเนียแล้วก็มาทางที่โตรอัสนะจากโตรอัสเปาโลก็เดินทางทางบกนะครับไปจนถึงอัสโซสจากนั้นก็ลงเรือแวะไปที่แวะที่ มิทิเลนีนะครับแล้วก็มาที่สามอสระหว่างทาง ไปที่มิเลทัส นะมิเลทัสก็อยู่ใกล้กับเมืองเอเฟซัส นะเนื่องจากว่าเมืองเอเฟซัสมีการจลาจลในครั้งที่ผ่านมาในบทที่19ที่เราอ่านนะครับเปาโลก็ไม่ได้เข้าไปแต่เชิญนะผู้ปกครองคริสตจักรในเอเฟซัสเนี่ยมาพบที่ มิเลทัสเพื่อที่จะอำลาเพราะเปาโลรู้ว่าการ เดินทางนะกลับจากเอเฟซัสกลับจากในการประกาศในรอบนี้เนี่ยอาจจะไม่มีโอกาสได้พบกับพวกเขาอีกนะครับ เรามาอ่านกันนะครับว่าในเรื่องราวบทที่20นี้มีอะไรบ้างนะครับ เปาโลเดินทางไปยังแคว้นมาซิโดเนียแล้วก็ประเทศกรีกนะครับ บทที่20ข้อที่1หลังจากความวุ่นวายสงบลงแล้วเปาโลจึง ให้ไปตามพวกสาวกมาพูดหนุนใจกันแล้วอำลาพวกเขาไปยังแคว้นมาซิโดเนีย เมื่อเดินทางผ่านที่นั่นและพูดหนุนใจสาวกทั้งหลายอย่างมากแล้วท่านก็ มายังประเทศกรีก พักอยู่ที่นั่น3 เดือนและเมื่อท่านกำลังจะลงเรือไปยังแคว้นซีเรียนั้นพวกยิวได้วางแผนทำร้ายท่านท่านจึงตัดสินใจกลับไปทางแคว้นมาซิโดเนียพวกที่ไปกับเปาโลได้แก่ โสปาเทอร์ชาวเมืองเบโรอาผู้เป็นบุตรของปีรัส อาริสทาคัส กับ เสคุนดัสชาวเมืองเทสโลนิกาไกอัสชาวเมืองเดอร์บีทิโมธี ทิคิคัสและโตรฟิมัสชาวแคว้นเอเชีย แต่พวกเขาเดินทางล่วงหน้าไปก่อนโดยคอยอยู่ที่เมืองโตรอัส หลังจากเทศกาลขนมปังไร้เชื้อเราลงเรือออกจากเมืองฟิลิปปีและอีก5 วันต่อมาก็มาทันพวกเขาที่เมืองโตรอัสและพักอยู่ที่นั่น7 วันพี่น้องครับการเดินทางของจันเปาโล นะจันเปาโลมักจะ สร้างผู้นำ นะแต่ละเมืองแต่ละที่แต่ละแห่งแล้วก็ผู้นำเหล่านี้มักจะเดินทางร่วมกับอาจารย์เปาโลนี่คือเป็นงานที่เราเห็นตัวอย่างนะเวลาอาจารย์เปาโลออกไปประกาศเป็นพยานมักจะสร้างผู้นำโดย ให้พวกเขาดูแบบอย่างการทำงานของอาจารย์เปาโล เมื่อดูแบบอย่างแล้วก็ให้พวกเขาทำตามแบบอย่างนั้น นะฝึกในทุกด้านนะชีวิตของอาจารย์เปาโลเป็นแบบอย่างในเรื่องของความรับผิดชอบ คือไม่เป็นภาระของคนอื่น อาจารย์เปาโลเดินทางประกาศรับผิดชอบค่าเดินทางค่าใช้จ่ายต่างๆด้วย กำลังของตัวเองด้วยการทำอาชีพของตัวเองก็คือการเย็บเต็นท์ หรือการเย็บหนังพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่เราได้เห็นแบบอย่างนะเราไม่ต้องรอให้มีใคร support หรือสนับสนุน เราทำเต็มที่นะ ผมเองก็ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงนำนะตอนเริ่มต้นผมก็ทำงานไปเราก็รับใช้พระเจ้าไป นะครับ เท่าที่มีเวลา เราทำเต็มที่เอเมนไหมครับขอพระเจ้านำเรานะขอให้พี่น้องที่จะรับการฝึกรับการสร้างจากศิษยาภิบาลของท่านนะพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ในคริสตจักรต่างๆนะคริสตจักร มีศิษยาภิบาลแล้วศิษยาภิบาลจะนำท่านเป็นเหมือนกับ เนี่ยโสปาเธอชาวเมืองเบโรอานะเหมือนกับอาริธาคัส นะชาวเมืองเทสโลนิกาเหมือนไกอัสเมืองเดอร์บีทิโมธีจากแคว้นเอเชียพวกนี้ได้รับการฝึกได้รับการสร้างนะครับอาจารย์เปาโลนะเดินทางแต่ละที่แต่ละแห่งนั้นมีแผนแล้วก็มีเป้าหมายนะครับเอาละพี่น้องมาถึงเมืองโตรอัสที่โตรอัสมีอะไรเกิดขึ้นนะครับอยู่7 วันแล้วจะเดินทางต่อในข้อที่7ในวันอาทิตย์เมื่อเราประชุมกันทำพิธีหักขนมปังเปาโลก็กล่าวสั่งสอนเขาทั้งหลายเพราะ และเพราะท่านตั้งใจจะจากไปในวันรุ่งขึ้นท่านจึงกล่าวยืดยาวไปจนถึงเที่ยงคืนในห้องชั้นบนที่เราประชุมกัน นั้นมีตะเกียงหลายดวง ชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อยุ ทิกัส นั่งอยู่ที่หน้าต่างกำลังง่วงนอนมากขึ้นทุกทีระหว่างที่เปาโลยังคงสอนยืดยาวต่อไปในที่สุดเขาพลอยหลับ และพลัดตกลงจากชั้น3เมื่อยกขึ้นมาก็พบว่าตายเสียแล้ว แต่เปาโลลงไปและก้มตัวกอดคนนั้นไว้แล้วบอกว่าอย่าตกใจไปเลยเพราะว่า ชีวิตยังอยู่ในตัวเขา เมื่อเปาโลกลับขึ้นไป ห้องชั้นบนท่านหักขนมปังและรับประทานแล้วสนทนากับพวกเขาต่อจนสว่าง จากนั้นท่านก็ลาไปคนทั้งหลายจึงพาชายหนุ่มที่ยังมีชีวิตอยู่กลับไปและพวกเขาได้รับการหนุนใจ ไม่น้อยเลยพี่น้องครับ ทุกครั้งจันเปาโลจะใช้ ช่วงเวลาที่มีอยู่เนี่ยอย่างเต็มที่เพื่อที่จะหนุนใจ เพื่อที่จะให้ข้อคิดเพื่อที่จะให้กำลังกับคนที่ทำงานอยู่ในพื้นที่กับคนที่เขาได้ไปประกาศแล้วก็ คนเหล่านั้นที่เปิดใจแล้วก็เชื่อในพระองค์พี่น้องขอให้เราได้ ใช้ช่วงเวลาของเรานะอย่างเต็มที่เพื่อที่จะ ประกาศเพื่อที่จะแบ่งปันเพื่อที่จะพูดหนุนใจกันและกันเอเมนนะครับนะ ทุกนาที ทุกชั่วโมง ทุกวัน ต้องเป็นชั่วโมงนาทีที่ คุ้มค่า จะไม่เป็นชั่วโมงนาทีที่สูญเปล่าจัดตารางเวลานะ24ชั่วโมง ตลอด7วัน ว่าเราจะทำอะไรบ้างนะถ้าเราไม่จัดตารางเวลา นะ ที่เรากำหนดไว้อย่างถูกต้อง มันจะมีงานที่ ไม่จำเป็นงานที่ไร้สาระ อะไรก็แล้วแต่ที่ มันจะเข้ามาแทนตารางเวลาของเราดังนั้นขอพระเจ้านำเรานะครับเราเห็นถึง การอัศจรรย์นะชายหนุ่มคนนี้เนี่ยนะเขาตั้งใจที่จะฟังคำเทศนาคำสอนของอาจารย์เปาโลแล้วก็พลอยหลับไปพี่น้องครับขอพระเจ้าเมตตานะที่เราจะมีสมาธิในการฟังถ้อยคำของพระเจ้าเมื่อเราได้ยินเมื่อผู้รับใช้พระเจ้าหรือผู้ประกาศพูดเรื่องราวของพระเจ้าเราจะตั้งใจที่จะไม่พลอยหลับ คือเราจะต้องเตรียมพร้อมเสมอในเรื่องของร่างกายเรื่องของสุขภาพของเราผมหนุนใจพี่น้องเป็นประจำว่าให้เราพร้อมเนี่ยบางทีจิตใจของเราพร้อมแต่ร่างกายเราไม่พร้อมนะเหมือนชายหนุ่มคนนี้ที่ จิตใจก็อยากจะฟังนะไม่อยากจะจากไปแต่ปัญหาก็คือว่าร่างกายไม่พร้อมมันง่วงมันไม่มีเรี่ยวแรงแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ในที่ที่ ที่ จุดอันตรายด้วยอยู่ที่หน้าต่างนะก็พลอยหลับแล้วก็ตกจากชั้น3เสียชีวิตแต่พระเจ้าทรงรักษาให้เขา นะกลับมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะพระองค์ทรง ให้เขาฟื้นขึ้น จากความตายนะแล้วก็มีชีวิตต่อ เราขอบพระคุณพระเจ้าจากเมืองโตรอัสเปาโลนะพูดทั้งคืนเลยจนสว่างแล้วก็ ลาพวกเขาไปนะข้อที่13เราลงเรือ ก่อนและแล่นเรือไปยังเมืองอัสโซสตั้งใจว่าจะไป รับเปาโลที่นั่น เพราะท่านสั่งไว้อย่างนั้น เนื่องจากท่านเอง ตั้งใจ นะไปทางบกนะมีการไปทางบกแล้วก็ไปทางทะเลด้วยนะไปทางเรือด้วย เมื่อท่านพบเราที่เมืองอัสโซสแล้วเราก็รับท่านขึ้นมาแล้วไปยังเมือง มิทิเลนี หลังจากออกจากที่นั่นได้วันหนึ่งก็มาถึงยังบริเวณฝั่งตรงข้ามของตรงข้ามเกาะ คิโอสพอวันที่สองมาถึงเกาะสามอสและอีกวันหนึ่งมาถึงเมืองมิเลทัสนะเดินทางหลายวันทีเดียวนะไม่ใช่ ง่ายๆในสมัยนู้นการเดินทางตอนนี้สะดวกสบายมากนะพี่น้องครับ เราต้องขอบพระคุณพระเจ้า ข้อที่16เพราะเปาโลตัดสินใจว่าจะแล่นผ่านเมืองเอเฟซัสไปเพื่อจะไม่ต้องเสียเวลาในแคว้นเอเชียท่านต้องการรีบไปถึงให้ถึงกรุงเยรูซาเล็มถ้าเป็นได้ให้ทันวันเพนเทคอสต์นะ ก็คงไม่ทันเทศกาลปัสกาเทศกาลปัสกา เทศกาลเพนเทคอสต์เนี่ยจะอยู่ห่างจากปัสกา50วัน นะเปาโลต้องการทำเวลาแล้วก็ ไม่ต้องการเข้าไปที่ เอเฟซัส นะพี่น้องครับเรามันดูนะเมื่อเปาโลมาถึง เมืองมิเลทัสแล้วนะเปาโลทำยังไงข้อที่17นะเปาโลจึงส่งคนจากเมืองมิเลทัส ไปยังเมืองเอเฟซัสซึ่งอยู่ไม่ห่างไกลกันเท่าไหร่ เพื่อเชิญบรรดาผู้ปกครองในคริสตจักรนั้นมาเมื่อมาแล้วเปาโลจึงกล่าวว่าท่านทั้งหลายย่อมทราบอยู่แล้วว่าข้าพเจ้าประพฤติอย่างไรตลอดเวลาที่อยู่กับท่าน นับตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาในแคว้นเอเชีย นะอาจารย์เปาโลบอกว่าพวกท่านรู้นะว่าผมทำงานอย่างไรแล้วก็ชีวิตของผมอย่างไรนะอาจารย์เปาโลอยู่ที่นี่3ปี นะครับอยู่กับพวกเขา ข้าพเจ้ารับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยความถ่อมใจและด้วยน้ำตา ต้องทนต่อการทดลองที่มาถึงตัวเองอันเนื่องจากแผนร้ายของพวกยิว พี่น้องครับอาจารย์เปาโลรับใช้ด้วยน้ำตาไม่ใช่ความโศกเศร้าเสียใจนะแต่ว่าด้วยความซาบซึ้งหลายครั้งต้องทนต่อความยากลำบากต้องทนต่อการทดลองการต่อสู้การโจมตีหลายครั้งด้วยน้ำตาไหลเพราะความรักที่มีต่อคนเอเฟซัสมีต่อคนที่ อยู่ในการครอบงำของ ซาตานวิญญาณชั่วของความผิดความบาปทั้งหลายต้องการเห็นคนเหล่านั้นได้มาถึงความรอดพี่น้องครับนี่คือน้ำตาแห่งพระคุณนะน้ำตาที่มาจากความรักที่มาจากพระเจ้านะครับ ข้อที่20สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ ซึ่งเป็นคุณประโยชน์ต่อพวกท่านข้าพเจ้าไม่ได้ละเว้นที่จะทำแต่ประกาศกับพวกท่านและสั่งสอนพวกท่านทั้งในที่ชุมนุมชนและตามบ้านเรือนท่านเปาโลใช้ทุกเวลาทุกโอกาสทุก สถานการณ์เพื่อที่จะสอนเพื่อที่จะเตือนนะขอพระเจ้านำเรานะที่เราจะใช้ทุกเวลาทุกสถานการณ์ทุกโอกาสไม่ว่าเราอยู่ในที่ทำงานอยู่ในบ้านอยู่ในชุมชนหรืออยู่ใน งานสังคม นะของเราหรืองานอดิเรกของเรานะที่เราจะประกาศเรื่องราวของพระเยซูคริสต์สำแดงชีวิตของเราออกไปพี่น้องครับเรากล้าที่จะบอกกับคนรอบข้างไหมว่าเราใช้ชีวิตอย่างถูกต้องในทางของพระเจ้าอย่างไรนะขอพระเจ้าเมตตานำเรานะ อาจารย์เปาโลบอกว่าเป็นพยานทั้งกับคนยิวและพวกกรีกเรื่องการกลับใจมาหาพระเจ้าและเรื่องความเชื่อในพระเยซูคริสต์ พระผู้เป็นเจ้าของเรา นะ เป็นพยานเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ไม่ได้มี ความมุ่งหมายอย่างหนึ่งอย่างใดเป็นอื่นเลยนอกจากสำแดงชีวิตตัวเองว่าพระเยซูคริสต์ทรงพระชนอยู่พระเยซูคริสต์อยู่กับเราพระเยซูคริสต์เป็นผู้นำเดินในชีวิตของเราแล้วก็สำแดงพระลักษณะของพระเยซูคริสต์ออกไปให้กับคนรอบข้างนะเป็นพยานเรื่องราวของพระองค์ให้กับคนอื่นอย่าง ต่อเนื่องนะข้อที่21นี่แน่บัดนี้พระวิญญาณทรงนำข้าพเจ้าไปยังกรุงเยรูซาเล็มไม่ทราบว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับข้าพเจ้าที่นั่นบ้างนะท่านเปาโลบอกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ตลอดพระธรรมกิจการที่เราอ่านนะพระวิญญาณบริสุทธิ์ขับเคลื่อนแล้วก็นำอาจารย์เปาโลแล้วก็ผู้รับใช้พระเจ้าผู้ประกาศแล้วก็ผู้เชื่อนะ ตลอดเวลาเราเห็นถึงงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็ครั้งนี้อาจารย์เปาโลบอกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นำไปไม่ใช่อาจารย์เปาโลต้องการจะไป แต่เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์นำไปถึงแม้จะมีอันตราย รออยู่ข้างหน้าถึงแม้ว่าจะมี บางสิ่งบางอย่างไม่เป็นอย่างที่เราต้องการที่จะให้เกิดขึ้นนะมันไม่ได้เป็นความสุขความสบายหรือ คอมฟอร์ทโซน แต่อาจารย์เปาโลเชื่อฟังที่จะ ทำตามพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระเจ้านำเราเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์นำเราถึงแม้ว่าเป้าหมายปลายทางที่เราจะไปนั้นเป็นอย่างไรเราจะเชื่อฟังพระวิญญาณบริสุทธิ์เอเมนไหมครับ นะ ข้อที่23นะ ยกเว้นสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นพยานกับข้าพเจ้าในทุกๆเมืองว่าเครื่องจำจองและความยากลำบากกำลังคอยข้าพเจ้าอยู่ โอ้มันมีความยากลำบากรอคอยอยู่แต่เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้ไปนะพี่น้องเราจะไม่สนใจว่าสิ่งที่รออยู่ข้างหน้าเป็นแบบไหนนะข้อที่24แต่ข้าพเจ้าไม่ได้ถือว่าชีวิตของข้าพเจ้าเป็นสิ่งมีค่าสำหรับตัวเองขอแต่เพียงให้ข้าพเจ้าได้ทำหน้าที่ของข้าพเจ้าและทำพันธกิจที่ได้รับจากพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าให้สำเร็จคือเป็นพยานถึงข่าวประเสริฐที่สำแดงพระคุณของพระเจ้าพี่น้องนี่คือหัวข้อที่ผมตั้งในวันนี้คือจงทำพันธกิจที่พระเจ้ามอบหมายให้สำเร็จ บอกกับตัวเองจงทำพันธกิจที่พระเจ้ามอบหมายให้สำเร็จนะพี่น้องที่ มีเพื่อนอยู่ข้างๆนะบอกคนข้างๆนะจงทำพันธกิจของพระเจ้าให้สำเร็จเอเมนไหมครับ ขอพระเจ้านำเราเนาะ นี่คือเป้าหมายชีวิตของเราที่เราจะไม่ให้งานที่พระเจ้ามอบหมายให้กับเรานั้นมันล้มเหลว เราจะไม่ละเลยที่จะทำในสิ่งที่พระเจ้ามอบหมายให้กับเรานั่นก็คือการเป็นพยานถึงข่าวประเสริฐ การเป็นพยานว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรง ไถ่โทษบาปของผู้คนแล้ว ใครก็ตามที่เชื่อใน เครื่องไถ่บูชาของพระองค์คนนั้นก็จะได้รับการปลดปล่อยได้รับการชำระล้างบาปทั้งสิ้นและเขาก็มีอิสรภาพเขาเป็นผู้ชอบธรรม เขาเป็นคนที่บริสุทธิ์เขาเป็นคนที่ ไปยังแผ่นดินสวรรค์ได้โดย เครื่องบูชาโดยพระเยซูคริสต์พี่น้องครับเราจะประกาศเรื่องราวแบบนี้นี่คือสิ่งที่พระเจ้าให้กับเราพี่น้องผู้เชื่อทุกคนได้รับมอบพระมหาบัญชา พระเยซูคริสต์ทรงให้ ประกาศนำคนทุกชาติมาเป็นสาวกของพระองค์และให้เขาถือรักษาสิ่งสารพัดที่พระเยซูคริสต์ทรงสอนนี่คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์มอบหมายให้กับเราวันนี้พี่น้องทำไปถึงไหนแล้ว พี่น้องยังมุ่งมั่นที่จะทำต่อไป แค่ไหนและเป้าหมายปลายทางถึงแม้ว่ามันจะเจอกับปัญหาอุปสรรคอะไรพี่น้องยังมุ่งมั่นที่จะไปต่อเหมือนกับอาจารย์เปาโลหรือเปล่าขอพระเจ้านำเรานะขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะขับเคลื่อนแล้วก็ขอให้เราได้มุ่งมั่นที่จะทำพระราชกิจของพระองค์อย่างเต็มที่ เอเมนนะครับข้อที่25นี่แน่บัดนี้ข้าพเจ้าทราบว่าไม่มีใครในพวกท่านซึ่งเป็นผู้ที่ข้าพเจ้าเที่ยวเป่าประกาศแผ่นดินของพระเจ้าให้นั้นจะได้เห็นหน้าข้าพเจ้าอีก จากนี้อาจารย์เปาโลจะเดินทางไปแล้วก็หลังจากนั้นจะไม่เห็นอีกจะไม่เจอนะ เพราะฉะนั้นในวันนี้ข้าพเจ้าขอยืนยันต่อท่านทั้งหลายว่าแม้ท่านทุกคนจะหลงไป จะหลงหายไปข้าพเจ้าก็พ้นโทษแล้วเพราะว่าข้าพเจ้าไม่ได้ละเว้นในการกล่าวเรื่องพระดำริทั้งสิ้นของพระเจ้าให้ท่านฟังพระดำริก็คือความคิดของพระเจ้า ที่พระองค์ทรงคิดทรงวางแผนอย่างไรอาจารย์เปาโลบอกว่าได้บอกได้สอนได้เตือนได้แบ่งปันทั้งหมดแล้วถึงแม้พวกท่านจะหลงไปจากทางของพระเจ้าก็ อาจารย์เปาโลก็พ้นโทษแล้วนะทำหน้าที่เต็มที่แล้ว อาจารย์เปาโลสั่งนะครับ ข้อที่28จงเฝ้าระวังตัวของท่านเองและฝูงแกะที่ซึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงตั้งพวกท่านไว้ให้เป็นผู้ดูแลและให้เลี้ยงดูคริสตจักรของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงได้มาด้วยพระโลหิตของพระบุตรของพระองค์จงระวังตัวของเราแล้วก็ลูกแกะผู้เชื่อสมาชิกของเราด้วย ขอพระเจ้านำนะครับที่เราจะไม่ปล่อยปละละเลยและไม่สนใจคนรอบข้างนะที่เราจะ ระมัดระวังชีวิตของตัวเองแล้วก็ ป้องกันนะ สมาชิกของเราจากคำสอนเท็จจาก คำสอนแปลกๆทั้งหลายนะครับ นะ ข้อที่30นะ ข้อที่29นะ ข้าพเจ้าทราบอยู่แล้วว่าเมื่อข้าพเจ้าไปแล้วจะมีพวกสุนัขป่าที่ดุร้ายเข้ามาในหมู่พวกท่านและจะไม่ละเว้นฝูงแกะ ไว้เลยนะอันตรายจะเกิดขึ้นและจะมีบางคนในหมู่พวกท่านออกมาบิดเบือนความจริงเพื่อชักชวนสาวกให้หลงตามพวกเขาไปนะคือไม่มีใครอื่นนะนอกจากคนที่อยู่ในคริสตจักรเนี่ยจะ บิดเบือนแล้วก็นำคนออกไปจากทางที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นจงตื่นตัวและจำไว้ว่าข้าพเจ้าได้สั่งสอนเตือนสติพวกท่านทุกคนด้วยน้ำตาทั้งกลางวันและกลางคืนตลอด3ปีไม่ได้หยุดหย่อน เตือนนะว่าให้ระวังตื่นตัวระวังสุดเสมอบัดนี้ข้าพเจ้าฝากท่านไว้กับพระเจ้าและกับคำแห่งพระคุณของพระองค์ซึ่งสามารถก่อสร้างท่านขึ้นได้และให้ท่านมีมรดกด้วยกันกับบรรดาธรรมิกชนข้าพเจ้าไม่ได้โลภเงินหรือทองหรือเสื้อผ้าของใครเลยพวกท่านเองก็ทราบว่ามือทั้งสองของข้าพเจ้าจัดหาปัจจัยสำหรับตัวเองและสำหรับพวกที่อยู่กับข้าพเจ้าข้าพเจ้าวางแบบอย่างให้ท่านแล้วทุกเรื่องเพื่อให้เห็น ว่าโดยการตรากตรำงานแบบเดียวกันนี้เราต้องช่วยพวกที่มีกำลังน้อย และระลึกถึงพระวจนะของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าตามที่พระองค์ตรัสว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ พี่น้องครับเราต้องช่วยเหลือคนอื่นที่อ่อนกำลังนะอาจารย์เปาโลบอกว่ารับผิดชอบตัวเองแล้วก็รับผิดชอบคนที่อยู่ในทีมทำงานเพื่อที่จะดูแลแล้วก็มีปัจจัยในการเลี้ยงชีพแล้วก็ไม่เพียงแค่นั้น เราจะต้องทำเพื่อที่จะช่วยเหลือคนอื่นเพราะพระเยซูคริสต์สอนว่าการให้เป็นเหตุ ให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับเอเมนไหมครับขอพระเจ้านำพี่น้องนะครับนำพวกเราทุกคนเมื่อเปาโลกล่าวอย่างนั้นแล้วจึงคุกเข่าลงอธิษฐานกับคนเหล่านั้นนะอธิษฐานเป็นชีวิต เขาทุกคนร้องไห้อย่างมากพวกเขากอดเปาโลและจูบท่าน พี่น้องครับเมื่อจะต้องจากกันขอให้ทุกคนที่ การจากกันนั้นเป็นสิ่งที่จะทำให้เราคิดถึงกันแล้วก็ทำให้เรานะ ระลึกถึงกัน นะข้อที่31นะ รู้สึกเป็นทุกข์อย่างยิ่งยวดเพราะถ้อยคำที่ท่านกล่าวว่าพวกเขาจะไม่ได้เห็น หน้าท่านอีก นะเพราะว่าการจากไปครั้งนี้ จะไม่เจอจันเปาโลอีกนะเดี๋ยวเราจะมาอ่านแล้วก็ดูว่า ทำไมถึงไม่ได้เจอกันอีกแล้วเขาพาจันเปาโลนะ ไปส่งที่เรือ นะจบลงบทที่20นะครับพี่น้องครับข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้าง จันเปาโลเดินทางเดินทางเดินทางไม่ใช่เพื่อ ท่องเที่ยวเพื่อสนุกสนานแต่เพื่อประกาศข่าวประเสริฐ เพื่อ ให้พระดำริหรือความคิดของพระเจ้าเนี่ยถูกประกาศออกไปอย่างที่ต่างๆเผชิญกับความยากลำบาก เผชิญกับการข่มเหงการต่อสู้การต่อสู้การจลาจลแต่จันเปาโลไม่หวั่นไหวและครั้งนี้จันเปาโลได้เตือนได้บอกแล้วก็ทุกที่ทุกแห่งจันเปาโลประกาศแล้วก็ตั้งคริสตจักรแล้วก็ ตั้งผู้ปกครอง ขึ้นในแต่ละที่แต่ละแห่ง นะครับพี่น้องครับ เหตุการณ์เหล่านี้ เราได้เห็นลักษณะนะของ ผู้นำ ของผู้รับใช้พระเจ้าแล้วเราได้ประทับใจในเรื่องอะไร เพราะอะไรถึงเราประทับใจและที่เราจะดำเนินชีวิตเอาแบบอย่างเหล่านี้ มาใช้ในชีวิตของเราเราจะทำอย่างไรบ้างการเฝ้าระวังเราจะเฝ้าระวังอย่างไร การแบ่งปันการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับนั้นเราจะทำได้อย่างไร นะครับการประกาศข่าวประเสริฐ กับคนรอบข้างทุกที่ทุกแห่งทุกเวลา เราจะทำได้อย่างไรขอพระเจ้านำเรานะครับเราจะอธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกัน อะไรคือ คำสอนอะไรคือข้อคิดในเช้าวันนี้แล้วก็อะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตาม ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำของพระองค์ในเช้าวันนี้ที่มาถึงพวกเรา เราปรารถนาที่จะ เอาแบบอย่างของจันเปาโลแล้วก็ผู้รับใช้พระเจ้าผู้ประกาศ ในพระธรรมตอนนี้มาเป็นแบบอย่าง ในการดำเนินชีวิตในการ ที่จะ เป็นสาวกที่เชื่อฟังพระองค์เป็นผู้ประกาศที่ ไม่ละเลยต่อหน้าที่ที่พระองค์ทรงมอบไว้ให้พระองค์เจ้าข้า เราต้องการที่จะทำหน้าที่ ที่พระองค์ทรง มอบหมาย นั้นให้สำเร็จเราขอพึ่งพระองค์ขอพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์เพราะเราไม่สามารถที่จะทำหน้าที่นี้ให้สำเร็จได้ด้วยกำลังอันจำกัดของความเป็นมนุษย์พระองค์เจ้าข้า ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นำเราที่เราจะเชื่อฟังทำตามแบบอย่างที่เราได้อ่านเราได้ใคร่ครวญแล้วนี้พระองค์เจ้าข้า ที่ฐานต่อพระองค์ในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระองค์ทรงเติมเต็มให้กับพวกเราทุกๆคน ขอพระเจ้าอวยพรครับ
แผ่นดินแห่งนี้ต้องการพระองค์ ต้องการพระองค์เข้ามารินน้ำเติมเต็มแก่ผู้หิวกระหาย ที่ใจสลาย เราร้องเรียกนามพระองค์ คุกเข่าอ้อนวอนร้องขอพระองค์ เราอยากจะเห็นพระองค์ทรงกู้ดินแดนนี้ขึ้นอีกครา ด้วยพระเมตตา เราร้องเรียกนามพระองค์ เราร้องต่อพระองค์ เราร้องต่อ